One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ ผมทีชลิตทองจันทร์ครับหรือผอ.โต๊ดนะฮะวันนี้หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะประกันชีวิตเนี่ยขายยาก แน่นอนครับ โดยความเป็นจริงแล้วประกันชีวิตขายยากถ้าเกิดเราตั้งใจไปขายอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วประกันชีวิตไม่ได้การขายครับ มันเป็นการทำให้ลูกค้าเกิดความเข้าใจ และตระหนักในสิ่งที่เขาควรจะต้องเข้าใจ หลายคนบอกว่าวันนี้ผอ.หนูไปขายประกัน แล้วก็ไปนำเสนอแบบประกันให้ลูกค้าหนึ่งหนึ่งอย่างเรื่องของการออมเงินก็ดีหรือเรื่องของ สวัสดิการรักษาพยาบาลก็ดี แต่ลูกค้าบอกไม่ทำประกัน เหตุผลอย่างหนึ่งครับ วันนี้ประกันชีวิตไม่ได้สินค้าที่เดินเข้าไปบอกแล้ว คนจะตัดสินใจซื้อครับ แต่ประกันชีวิตต้องประกอบด้วยเหตุผลที่คนจะตัดสินใจซื้อครับ เหตุผลที่คนจะตัดสินใจซื้อไม่ได้ยากเลย วันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมเดินเข้าไปขายประกัน ประกันบ้านแล้วกันโอเคผมไปเดินขายประกันอัคคีภัย วันนี้ผมเดินเข้าไปขายประกันอัคคีภัยให้กับ คนในชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับ ผมก็เดินขายบ้านหลังที่หนึ่งบ้านหลังที่สองจนถึงบ้านหลังที่สิบครับ แล้วบ้านหลังที่สองไม่ซื้อประกันชีวิตฉันไม่ซื้อเอ้ยตัวทีประกันบ้านฉันไม่ซื้อ เหตุผลเพราะเองที่ไหน จะมีไฟไหม้ฉันอยู่ที่นี่มาเป็นสิบกว่าปี ไม่เคยมีไฟไหม้บ้านนะครับ ตัวแทนประกัน อัคคีภัยคนนี้ก็เดินกลับออฟฟิศไป หลังจากนั้นผ่านไปอีกประมาณห้าวันครับ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือมีไฟไหม้ครับในหมู่บ้านแห่งนั้นครับซึ่งเกิดขึ้นจากการไฟไฟไหม้บ้านหลังแรกครับ ตัวแทนประกันชีวิตคนเดิมครับ เดินกลับไปถามบ้านหลังเดิมหลังที่สิบว่าคุณพี่ครับ ไม่ทราบว่าคุณพี่จะตัดสินใจซื้อประกันไฟไหม้ไหมครับ เนื่องจากว่าหน้าหมู่บ้านครับ เริ่มมีไฟไหม้หลังแรกแล้ว ลูกค้าตัดสินใจบอกว่าไม่ซื้อไม่ซื้อยังไงก็ไม่ซื้อเพราะมันหลังแรกฉันอยู่บ้านหลังที่สิบยังไงมันก็ไม่ถึงบ้านฉันแน่ๆจริงครับ หลังตัวแทนคนนี้ก็เดินกลับไป ผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงครับ ไฟเริ่มลามขึ้นครับ ลมเริ่มแรงไฟเริ่มลาม ไฟไหม้มาถึงหลังที่สองหลังที่สาม ตัวแทนประกันชีวิตคนเดิมครับ ไปบอกว่าคุณพี่ครับ คุณพี่จะตัดสินใจซื้อประกันวินาศภัยไหมครับ เพราะตอนนี้ไฟกำลังไหม้ถึงหลังที่สามแล้ว ลูกค้าเองก็กำลังตระหนกใจแต่บอกเออคงจะไม่เป็นไร เพราะฉันอยู่หลังที่สิบหลังที่สามมันคงดับเพลิงทัน จริงไหมครับ ผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงครับ ไฟนั้นเริ่มลามลามไปบ้านหลังที่ห้า ตัวแทนประกันวินาศภัยคนเดิมเดินกลับไปบอกว่า พี่จะตัดสินใจซื้อไหมครับ ตอนนี้ไฟไหม้ถึงบ้านหลังที่ห้าแล้ว ลูกค้าตอบด้วยความเออก็เริ่มจะสนใจซื้อแล้วแต่นายหน้าก็บอกว่าอะไรฮะนายหน้าก็บอกพี่แต่ถ้าเกิดซื้อตอนนี้จากเบี้ยเดิมเราขอเพิ่มเบี้ยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะไฟกำลังมา ลูกค้าอาจจะลังเลแล้วบอกว่าเออถ้าเกิดเบี้ยเพิ่มคงจะต้องตัดสินใจค่อยซื้อดีกว่าเพราะถ้าเกิดซื้อเบี้ยมันเพิ่มกว่าเดิมถ้าเกิดขายเท่าเดิมอะซื้อจริงไหมครับหลังจากนั้นตัวแทนประกันประกันวินาศภัยก็เดินกลับไปหงอยเหงาแล้วก็เดินกลับมาอีกรอบนึงอีกหนึ่งชั่วโมงผ่านไปซึ่งตอนนั้นเองไฟได้ลามถึงบ้านหลังที่แปดครับ ตัวแทนประกันวินาศภัยบอกว่าคุณพี่ครับตอนนี้คุณพี่จะตัดสินใจซื้อหรือไม่ตัดสินใจซื้อมันไม่ใช่เรื่องของผมแล้วนะครับแต่ตอนนี้ไฟลามมาถึงบ้านหลังที่แปดแล้วถ้าเกิดพี่จะตัดสินใจซื้อจริงๆจากเบี้ยประกันเดิมที่ผมพูดไว้ตอนต้นผมขอเพิ่มเบี้ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณพี่จะรับเงื่อนไขไหมครับลูกค้าทำหน้าเลยจำเป็นต้องซื้อเราเฮ้ยเพราะมันกำลังจะถึงบ้านหลังเราแล้วจริงไหมครับระหว่างที่ทำสัญญานั่นเองระหว่างที่กำลังทำสัญญาครับไฟเริ่มถึงบ้านหลังที่เก้าครับบริษัทรีบตัวแทนก็บอกพี่ครับแต่ก่อนอื่นใดเลยตอนตอนนี้ไป ไฟไหม้ถึงบ้านหลังที่เก้าแล้วบริษัทอาจจะต้องเพิ่มเบี้ยอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากเบี้ยทุนเดิมลูกค้าจังหวะนั้นไม่ต้องคิดเยอะฮะโอเคเพิ่มก็เพิ่มเพิ่มก็เพิ่มระหว่างกำลังเซ็นสัญญาครับ ตัวแทน นายหน้าประกันประกันภัยบอกว่าพี่ครับบริษัทไม่สามารถรับพี่ได้แล้วเนื่องจากตอนนี้ทำไมครับ ไฟกำลังจะกินบ้านพี่ไปทั้งหลังแล้วตอนนี้กำลังติดรั้วชายคาบ้านพี่แล้วครับลูกค้าจะพูดว่าตกใจอาจจะบอกว่าตอนตอนจังหวะนี้พวกเราคิดว่ายังไงครับ เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ซื้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังจะตัดสินใจสุดท้ายตัวแทนบอกว่าถ้าเกิดพี่จะซื้อจริงๆพี่ต้องจ่ายเบี้ยประกันเพิ่มอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่าคุณลูกค้าตัดสินใจซื้อไหมครับ ต้องซื้อครับเพราะทำไมครับเพราะไฟกำลังจะไหม้มาถึงบ้านเขาแน่ๆครับผมกำลังบอกว่าวันนี้เนี่ยประกันชีวิตแค่ไปทำให้เขาเห็นไปทำให้เขารู้ว่าทำไมเขาต้องตัดสินใจซื้อในวันที่เขายังไม่เจ็บป่วยหลายคนบอกวันนี้ไม่ป่วยครับไม่ป่วยไม่เป็นไรไม่ซื้อผมกำลังบอกว่าเหมือนปัจจุบัน มันมีโรคโควิดเข้ามาโควิด สิบเก้า เข้ามาแน่นอนหลายคนบอกว่าฉันยังไม่ซื้อประกันเพราะมันไกลตัวครับ ประชากรทั้งโลกประชากรทั้งประเทศเจ็ดสิบ เจ็ดสิบล้านกว่าคนวันนี้เป็นโควิดแค่ไม่กี่คนในประเทศไทยเขาบอกเขาคงไม่ได้จำเป็นผมก็มองบอกว่าสถานการณ์โควิดผ่านมาหนึ่งเดือนครับโดยปัจจุบันเริ่มมีคนติดเชื้อเป็นหลักร้อยคนหลายๆบริษัทเริ่มมีการเพิ่มเบี้ยประกันหลายๆบริษัทเริ่มมาเริ่มปิดความคุ้มครองที่คุ้มครองโรคโควิดพอเริ่มเสี่ยงครับหลายบริษัทเพิ่มเบี้ยแน่ๆวันที่ลูกวันที่โควิดเข้ามาในประเทศทุกคนไม่ตระหนักครับว่าประกันจำเป็นยังไงแต่วันที่เริ่มติดเชื้อในในพื้นที่ทุกคนเริ่มกังวลตอนนี้หลายๆพื้นที่มีโรคโควิดผมเชื่อมั่นแน่ๆว่าถ้าเกิดลูกค้ายังไม่ตัดสินใจซื้อในไม่ช้าครับเบี้ยประกันที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อผมเชื่อต้องเพิ่มขึ้นเหมือนวันที่บ้านหลังที่หนึ่งหลังที่สองจนถึงหลังที่สิบที่ไฟไหม้และสุดท้ายต้องเพิ่มเบี้ยประกันสามร้อยเท่าฉะนั้นเองวันนี้ประกันชีวิตมันไม่ได้บอกว่าขายยากครับแต่มันกำลังบอกว่าเรา ทำให้ลูกค้าตัดสินใจหรือเข้าใจที่จะตัดสินใจซื้อประกันกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปดีๆวันนี้ถ้าเกิดพวกเราฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากคอมเมนต์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
และคุณอย่างจริงใจ